ก่อนจดสิทธิบัตรต้องรู้สิ่งนี้ หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลก่อนจดสิทธิบัตร สอง การเผยแพร่ผ่านสื่อโฆษณา สาม การทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลก่อนจดสิทธิบัตร ภาพสาระสำคัญหรือรายละเอียดในเอกสารหรือสิ่งพิมพ์ที่ได้เผยแพร่อยู่แล้วไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรก่อนวันขอรับสิทธิบัตรต่ออนุสิทธิบัตรถือว่าไม่เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ทั้งนี้ไม่รวมถึงการเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยวิธีในลักษณะอื่น เช่น การนำแบบผลิตภัณฑ์ไปแสดงในนิทรรศการหรือการประชุมวิชาการ ซึ่งต้องมีจดหมายเชิญเข้าร่วมการประชุมวิชาการ และต้องเป็นการประชุมที่จัดโดยรัฐบาลเท่านั้น จะไม่ถือว่าเป็นการเปิดเผยที่มีผลต่อความใหม่ของผลงาน สอง การเผยแพร่ผ่านสื่อโฆษณาก่อนวันขอรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรจะถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใหม่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะในกรณีที่มีการยื่นขอรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรในประเทศไทย และมีการพิมพ์ประกาศโฆษณาแล้ว ตัวอย่างเช่น หากอาจารย์ต้องการนำผลงานไปแสดงที่งาน Research Expo ที่จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จำเป็นต้องขอจดหมายจากทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เพื่อป้องกันความใหม่ของผลงาน เนื่องจากหากไม่มีเอกสารนี้ กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะถือว่าผลงานไม่ได้มีความใหม่ หากเป็นไปได้ ขอแนะนำให้อาจารย์ดำเนินการจดสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรให้เรียบร้อยก่อน เพื่อป้องกันความใหม่ของผลงานและการถูกลอกเลียนแบบ สาม การทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น หากอาจารย์ต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานใดก็ตาม และหน่วยงานนั้นเอางานของท่านไปนำเสนอ ก่อนที่จะมีการจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรงานของอาจารย์ ถือว่าไม่ใช่ผลงานใหม่แล้วนะคะ ข้อนี้อาจารย์ต้องระวัง ดังนั้นอาจารย์ที่จะนำผลงานมาจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรอย่าเพิ่งนำผลงานออกมาเปิดเผยหรือเผยแพร่ เพื่อป้องกันความใหม่ของผลงานอาจารย์ และป้องกันการลอกเลียนแบบค่ะ